เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผม Subnautica นะฮะก็เป็นเกมที่ผมเคยเล่นเมื่อ สาม สี่ ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับก็มันอาจจะมีการอัปเดตอะไรหลายอย่างเข้ามานะครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นนะมันมีภาคใหม่ด้วยนะผมแต่ว่าผมจะอยากจะเล่นภาคนี้ก่อนนะฮะให้จบไปก่อนแล้วกันนะฮะมามาเล่นกันเลยดีกว่านะผมว่าจะเป็นไงนะ มาเลยครับสตาร์ทเลย ตอนนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยนะ เอาโหมดแบบไหนดีนะ เอาตัวรอดหรือ hardcore ดี เอาธรรมดาแล้วกันนะครับ เอาแบบตัวรอดเนาะเออ แบบนี้แหละดีกว่า จะได้แบบไม่ต้องกดดันอะไรมากนะฮะเล่นแบบชิลๆสบายๆถ้าเล่นแบบ hardcore นี่คงจะไม่ไหวนะฮะหนักเกิน <laughs> มามาลองดูครับ กดปุ่ม continue เอาว่ะ มีการปูเข้าเนื้อเรื่องด้วยนะ เอาเว้ย เออลูกลงมาเฮ้ยนี่เก้าอี้นั่งของเราก
In three, two, one.
ดปุ่ม สามสองหนึ่ง เหมือนจะดีดตัวออกจากยาน ลำนั้นฮะโอ้โห แล้วก็ระเบิดนะครับ อือหือ แรงระเบิดมันแรงมาก ทำให้โอ้โหทำให้ทุกอย่างแบบโอ้โหกลิ้งไปกลิ้งมาโอ้โห ฝาลอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาดหน้าไปโอ้โหสลบเลยนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ย เป็นไรวะน่ะ หน้ากากแตกเหรอ เฮ้ยชิบหายแล้วไฟไหม้ เร็ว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 ปลดเก้าอี้ปลดเก้าอี้เออออกเว้ยเอามือกดไม่ออกทุบออกนะฮะ <laughs> ทุกอย่างมันจะออกได้โดยการใช้แรงโอเคเก็บเข้ามา แล้วก็ เอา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 เร็ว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  โอเค เรียบร้อยใช่ไหม โอ้กดใช้ไม่ได้ โอเคโหลดข้อมูลฮะตอนนี้
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome.
อ่ะ โอเค หนึ่งร้อย
This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive, to keep you alive on an alien world.
เปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย แล้วเราจะดูของ ไง กดแท็บ
Please refer to the databank for detailed survival advice.
โยนทิ้งไงวะ
Good luck.
อ่าเรากดจะโยนทิ้งไง กดทิ้งไม่ได้อะ เอา กด drop ไม่ได้ด้วยเฮ้ย มันต้อง drop ได้ดิอันเนี้ย อ่านี่โอเคอย่างนี้ก็ได้นะเออ เอาหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> โยนทิ้งแล้วหายเลย มีอะไรบ้างเนี่ยในยานอีก นี่คือที่ทำอาหารนะ นี่คือยานะครับโอเค เราต้อง ลงไปด้านล่างใช่ไหม ลงได้ไหมเอ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ ว้าวไหนขอดูด้านนอกหน่อยสิ
The Aurora suffered orbital hull failure.
โอ้โหนั่นไง
Cause
aurora เลยครับ
unknown. Zero human life signs detected.
เป็นยาน aurora aurora นะฮะ ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โห ชีวิต อันนี้เราทำอะไรต่อวะเนี่ย เราคงจะต้องหาของหาอะไรมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไปว่าไอ้นั่นมันเข้าใกล้ไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีภารกิจอะไรบ้างเนี่ย โอเคนี่นี่นี่ อันดับแรกเราทำอะไรดีวะ ผมว่านะ เราควรทำไอ้เครื่องสแกนเนอร์ก่อนไหมโหต้องต้องมีแบตเตอรี่วะ อันนี้ที่ซ่อมแซม เครื่องก่อสร้างโอ้โหเราต้องมีแบบหลายอย่างเลยเนี่ย โอเคใช้เห็ดกับแร่ทองแดงนะครับจะได้แบตเตอรี่มาเนาะ โอเคของแต่ละอย่าง โอเคปะ ลองไปหาของดูดิ บริเวณใกล้ๆน่าจะมีของดี เห็ดนี่โอเคเห็ดนี่ต้องเก็บนะใช่ไหม เพื่อที่ผสมกับแร่มันเก็บได้ปะเก็บได้หมดเลยเนาะ เออนี่ไง
Copper is an essential component of all powered equipment.
ผมได้มาแล้ว
Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
ต้องดูออกซิเจนด้วยนะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
อะไรอะผมเก็บอะไรมาไม่รู้
Sulfur is an essential component of the repair tool.
โอเคเก็บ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 
Oxygen.
ที่ผายออกซิเจน
Be advised, a common complication for cave divers is loss of orientation,
ออกซิเจนจะหมด ขึ้นขึ้นขึ้น ออกซิเจนโลแล้ว
followed by eventual asphyxiation.
ทันปะวะ ไม่งั้นเลือดเราลด ลดปะ โอ้โหหน้าเกือบมืดโอ้โห น่าจะมืดเอาเมื่อกี้นี้ อืม เราต้องการของกินจับปลานี่กินได้ปะไอ้จับได้แล้ว เว้ย
Alien life forms may have unexpected applications.
เออ จับได้ปะตัวนี้
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
กินได้ปะจับได้ ปะไอ้ได้แล้วตัวหนึ่งโอ้โห ได้ของกินแล้ววะ โอ้ เราต้องทำอะไรวะเนี่ย โอ้ มีของเต็มเลยในนี้ เราประกอบอาหาร เราสามารถทำอุปกรณ์ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยนี่อะไรวะปั๊มเราคงไม่ได้ใช้ เราทำอาหารสุกเลย อืม
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
ทำปลา เราจะได้กินปลาแล้วครับเพื่อนๆ
Remember that humans survived this way for millennia.
อิเล็กทรอนิกส์ ทำแบตมาเออเราได้แบตแล้ว
You can too.
เรียบร้อยนี่ไง
New blueprint acquired.
เออเราจะทำอะไรวะเนี่ย นี่ไงเราสามารถทำไอ้นี่ได้แล้วสแกนเนอร์ อุปกรณ์ซ่อมแซม โอเคเราทำสแกนเนอร์ก่อนก็ได้นะ ยังไงของพวกนี้เราต้องใช้อยู่แล้ว
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data.
เอ่อ กินเลย เฮ้ย ได้ได้น้ำด้วย โอเค มันสแกนอะไรได้บ้างวะ เราต้องทำที่ซ่อมก่อนนะเนี่ย ที่ซ่อมมันต้องใช้ของอะไรบ้างวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นก่อน ถ้าเราทำที่ซ่อม นะครับอุปกรณ์ที่ซ่อม นี่ใช่ไหมมันต้องใช้โอเคยางซิลิโคน โอเคป่ะ เฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตอนนี้ระบบหายใจเราน้อย ยางซิลิโคน แล้วกดอะไรว่ายน้ำเร็ววะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วมันปลานี่หว่า จะได้แดกเราเอ้ยนี่ไงนี่ไง ข้างในมีของปะ ต้องใช้สแกนเหรอเฮ้ยเนี่ยสแกนได้เนี่ย เออ หนึ่งทับสามแล้วว่ะ โอเคเก็บนี่มาเนี่ยเพื่อคราฟของได้ นี่แหละโอเค
Oxygen.
ออกซิเจนโลแก เราต้องหาของอย่างหนึ่งอะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคือเม็ดเหลืองๆอะไม่รู้จะหาจากไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่ามันต้องหาได้ มันต้องใช้วิธีการคราฟอ๋อนี่ไงโอเค แบบพกพานะมันคืออะไรก็ไม่รู้ ไปไปไปเข้าเรือก่อน เดี๋ยวเราจะคราฟของก่อนตอนนี้ นี่เราทำไปนี่ได้แล้ว อันนี้มันแป๊บนึงนะ เครื่องอันนี้มันโอเคขาดเคฟ มันคืออะไรวะ มันต้องคืออะไรสักอย่างแน่ๆเลยเพื่อน ต้องลงไปดูอะต้องไปเช็คดู มันจะหาจากไหนอะผมว่าหาจากพวกนี้แน่ๆเลย นี่อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย ผมเก็บอะไรมาวะไข่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าของมันเยอะ โหแล้วลงแล้วตอนนี้คือแบบ อากาศน้อยมาก เก็บอะไรไม่ได้เลย โอ้โหสัตว์พวกนี้อันตราย คือผมว่าผมต้องมีมีดป่ะวะเพื่อนๆ เราควรจะมีมีดไหม เอออย่าไปดูดิว่ามีดมัน มันคราฟยังไงอ่ะ บางทีไม่เล่นนานก็งงๆนะฮะ มีดเฮ้ยเนี่ยเราคราฟมีดได้แล้วนี่ไง เออ เราได้มีดมา แล้ว
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
นะครับเพื่อนๆ เยี่ยมเลย แล้ว แล้วก็คาบไปนี่เลย
The knife remains the only exception.
ตอนนี้ตัวละครเราของแน่นยัง โอ้โหของเยอะอยู่แล้วเนี่ย เราได้มีดแล้วว่ะเพื่อนๆ เยี่ยมเลย มีดยังพอเอาไป เอาไปฟันนู่นฟันนี่ได้นะ ไป ไอ้เจ้าปลาน้อย เราไม่มีเครื่องที่ทำให้เราว่ายน้ำไวนะเนี่ย เอามีดเคาะ <laughs> มันจะหาของจากไหนวะเนี่ย นี่ปะ สแกนให้หมดแล้วกัน โลหะอะไรก็ไม่รู้สแกนทิ้งไปก่อน เฮ้ย อะไรอะไรอะไร เดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โห มันระเบิดได้ อือหือ เลือดลด โอ้โหผมว่าผมต้องทำถังก่อนว่ะ เราจะไปหาอะไรเพิ่มเลย ตอนนี้ถังออกซิเจนคือสำคัญมาก ต้องไทเทเนียมสามอัน ไทเทเนียมมันต้องลงไปด้านล่างโอ้โห อะไรวะเนี่ย สแกนสแกนสแกนได้ปะ เฮ้ยเศษโลหะ โอเคเนี่ยเนี่ยเก็บก่อน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วหนึ่งชิ้น หารอบๆนี้น่าจะเจออีกเยอะ เราต้องทำถังออกซิเจนก่อนครับเพื่อนๆนี่คืองานที่ดีที่สุดที่เรามีนะตอนนี้ โหเริ่มมืดแล้วอ่ะ กลางคืนแย่แน่เลยผมว่า นี่อะไรวะเนี่ย
Detecting increased local radiation levels.
มันจะมีของป่ะตรงเนี้ย
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planetfall.
ตรงนี้มันมี ของนะเนี่ย ตอนนี้โอ้โหเนี่ยสแกนเลย อะไรก็ไม่รู้นะครับสแกนมาแล้ว แล้วไฟฉายผมก็ไม่ค่อยมีด้วยเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน แม่งมืดมาก เวรกรรมละ
Oxygen.
เราต้องทำถังก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ ถังออกซิเจนนี่คือสำคัญสุดแล้ว เพราะว่าเราดำน้ำได้ได้ช้ามากนะตอนนี้อุ้ยชิบหายแล้วสัตว์ร้าย อย่ามายุ่งกับเราเด็ดขาด โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ของที่ต้องการอีก โอ้โหมีสอนเลยนะตัดสาหร่ายด้วยมีด มันจะได้อะไรอะ ห้องเก็บของเต็มเว้ยเฮ้ย โอเค ทางมัน โอ้โห
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
ไม่มีของดีเลยเหรอเนี่ย
Further study recommended.
แล้วตรงนี้มีแสงว่ะ มีแสงแต่ไม่มีอะไรโอ้โห ผมว่าต้องรอเช้าก่อนนะเนี่ย เก็บมา ป่ะผมว่า ไปที่บ้านก่อนดีกว่า โอ้โห พระจันทร์ยามค่ำคืนนี่น่ากลัวเหลือเกินเนี่ยอือหือ ปลาอะไรวะเนี่ย น่ากลัวจัด โอเค เข้าบ้านเข้าบ้าน มีอะไรให้ทำบ้าง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อาหารดอง อ๋อถ้าคราฟกับเกลือได้ด้วย ไหนลองคราฟกับเกลือดิ มันจะเป็นไงวะ อาหารดองคราฟกับเกลือ อืมก็กินกินได้อร่อยดูนะ นี่มันทิ้งได้ป่าวะ มัน drop ไม่ได้ด้วยไอเนี่ย โอ้โหแล้วของผมเยอะมาก เฮ้ยเราย้ายของเก็บไว้ในนี้ได้ไหม ได้นะเนี่ยแต่ว่ามันเยอะมากอะดูดิ โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเนี่ยเราเราเอาเหล็กมาทำไอ้นี่ได้ เฮ้ยนี่ได้แล้วเนี่ย ผมว่าผมคราฟได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อุปกรณ์ผมได้แล้วถังออกซิเจน โอเคแล้วก็ตีเป็ดมาด้วยเพื่อความไวในการ
New blueprint acquired.
การว่ายน้ำ
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials.
เยี่ยม มาก แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ ย
For your safety, this setting cannot be overridden.
อ๋อคือต่ออากาศจากที่ไกลได้นะผม เดี๋ยวเราต้องใส่โอเคมันใส่ให้เรียบร้อยนะเนี่ย และนี่คือไข่เอามาทำอะไรวะไข่ โอ้โหผมเก็บอะไรมาไม่รู้ไข่อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราได้นี่มาแล้วผมว่าเราไฟฉายทำไง อันนี้คือโอ้โหต้องหากระจกนะครับแล้วก็แลกเงินนะ เพื่อทำขั้นต่อไป แบตเตอรี่แล้วก็กระจกนะครับ ตอนนี้ เราเอา mark นี่ออกก่อน เรามีแผนที่ต้องทำไอ้เครื่องนี้นะครับผม มันหาอุปกรณ์ยังไง เหลืออย่างเดียวเอง ตอนนี้เราจะว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ออกซิเจน ได้นานขึ้น มันหาจากไหนวะ ผมเอาอะไรมาวะเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยทิ้งไป อืม อย่าหาของก่อนนะ เสียงอะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิบหาย ไอ้นี่อะ เฮ้ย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 มันระเบิดไหม เอ้ยโอ้โหสัตว์ร้าย อันตรายโคตรชิบหายมันมาแล้วมันจะเล่นผมแล้ว อย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย เราไม่ที่ ไม่ใช่ศัตรูกันนะเฮ้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอาไว้ได้เศษเหล็กเว้ย เพื่อนรู้ไหมครับว่าไอ้นั่นมันหายังไงวะ เฮ้ยมันมันจะเล่นผม ชิบหายแล้วสแกนแม่งเลยมันจะเล่นผมใช่ไหม แต่กูได้สแกน สแกนเลย ตามตูดเลยสแกนตามตูด เป็นไง เป็นไง สแกนตามตูดงงอะดิ <laughs> มันหายังไงวะเพื่อนๆ ผมว่ามันต้องหาจากไอ้นี่แน่ๆเลย ไข่อะไข่อะไรวะเนี่ย อันในนี้เฮ้ยในนี้มีของ สแกนสแกน เอออะไรก็ไม่รู้นะครับ สแกนไป สแกนแม่งหมดทุกอย่างอะตอนเนี้ย <laughs> ชีวิตของเรา ต้องสแกนเนอร์
Thirty seconds.
โอเคออกซิเจนเหลือสามสิบนะฮะ สแกนไปนะครับเพื่อสอหาข้อมูลต่างๆ สัตว์ทุกตัวสามารถสแกนได้โอเคสแกน สแกนแม่งหมดอะตอนเนี้ย จะไปไหนเอ
Oxygen.
อ <laughs> หนีดีนักจับสแกนเลย ผมจะสแกนไอ้นี่ สแกนแม่งเลยตัวเนี้ย อย่าหันมาเฮ้ย อย่าหันมานะเฮ้ย ขออนุญาตสแกนก่อนได้ไหม เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเล่นว่ะ หยิบทันปะ โอเคผมหยิบมาทัน หยิบทันอยู่ มันคืออะไรวะ ผมก็จำไม่ได้มันคือหาอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยนี่อ๋อหรือว่าฟันจากต้นนี่วะเนี่ยจากเห็นนี่ปะ ใช่ปะวะ ผมไม่รู้ว่ะต้องเอาไปดูนะฮะต้องเอาไป เอาไปทำดู ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง โอ้เราดำมาตรงนี้เว้ยเพื่อนๆ ตรงนี้มันมีเศษซากด้วย นี่อะไรวะเนี่ยสแกนได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ปะการังยักษ์โอ้นี่คือลาน ยานลำใหญ่เลยเนี่ยตรงเนี้ย เอาว่ะ ไม่มีอะไรตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหชิ้นส่วนเอาเรื่อง สแกนเฮ้ยผมได้อะไรก็ไม่รู้ว่ะ
New blueprint acquired.
เหมือนจะได้อะไรแรงดึงดูดอะไรไม่รู้นะ ครบแล้วมั้งเก็บจนครบ ในนี้ไม่มี ในยานลำนี้มันเข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเนี่ย มันมีประตูนะแต่มันเข้าไม่ได้อะ ผมว่ามันต้องเข้าได้ในเนี้ย คือมามาปั๊มออกก่อน มันมีทางเข้าแน่นอนในเนี้ย ติดอะไรวะนะ บนนี้ไม่มีทางเข้า รูบนไม่มี ด้านข้างมันมีมีทางนะเนี่ย ด้านหลังไม่มี โอ้โหเว้ย ตรงนี้มันมีประตูเนี่ยเปิดได้เนี่ยเออเนี่ย เปิดประตูเข้าไปด้านใน เฮ้ยเจอของว่ะ โอ้โหแล้ว
Integrating new P D A data.
ต้องใช้ระบบไฟอะไรไม่รู้ จะบอกได้แต่เก้าอี้มานั่งเล่นเดี๋ยว นั่นไง อะไรได้โต๊ะคอมด้วยโอ้โห
New blueprint acquired.
ครบเซตเลยเนี่ย อือหือ
New blueprint acquired.
เอาเฮ้ย แล้วผมออกทำไมเนี่ยเอาผมปิดประตูเฉยดิ เอ้า แล้วกูจะปิดประตูทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันไปไม่ได้เนี่ยมันต้องหาอะไรมาเปิด หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เปิดประตูดิไอ้ห่า เปิดได้ปะเออ ปิดประตูเฉยเลย <laughs>
Oxygen.
ออกซิเจนจะหมดแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไอ้นี่มันอยู่ไหนวะสิ่งที่ผมต้องหา หาไม่เจอว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา มันต้องเจอดิ เสียงอะไรวะ มันต้องหาจากไหนจากที่หนึ่งเนี่ยผมผมจำไม่ได้วะเพื่อนๆ โอ้ยตรงนั้นมีของว่ะ เราจะหาของไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวระเบิดปาระเบิดหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีหนีอุ้ยโดนจนได้อือหือมันแรงเกิน โอ้ยจะแรงอะไรขนาดนั้น เฮ้ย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 
Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
แม่งโดนเล่นชิบ หายแล้ว ผมโดนไอ้นี่เล่น โอ้โห
Continuing to monitor.
แม่งเต็มกดเต็มหลังผมเลยแม่งเอ้ย เลือดก็จะหมด เวรกรรมจริงๆ ต้องทำอาหารกินก่อนนะฮะจังหวะนี้ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่มีกลิ่น มันมีอะไรที่มันเพิ่มน้ำได้บ้างวะผมจำไม่ได้แล้ว มันจะมีปลาชนิดเพิ่มน้ำเนี่ย นี่ไงแรงดึงดูดที่ผมได้มาเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยผมจะใช้ได้แล้วเนี่ยแต่ต้องคราฟแบตเตอรี่แล้วก็มีน้ำมันหล่อลื่น เฮ้ยผมน่าจะทำได้เนี่ย นี่ไง ครับ โอเค แร่ทองแดง ครับนี่มา น้ำมันหล่อลื่นต้องใช้โอเคเราทำได้เพื่อนๆ ของมันมีเอ๊ะนี่ไง นี่ ปึ๊บ
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
เราสามารถคราฟเจ้านี้ได้แล้วด้วย อืม
The Seaglide will increase your effective exploration range.
เครื่อง เล่นของเรา
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within five kilometers of the nearest life pod or habitat.
กิน ปลาอะไรที่มันเพิ่มน้ำมาเนี่ย โอ้โหแม่งลด มาลดไอ้นี่ด้วยเนี่ยลดน้ำเนี่ย เนี่ย เอาปลาที่สร้างเป็นน้ำไปเลย เราก็จะได้น้ำกินนะฮะ มาหนึ่งขวด เยี่ยมเลย แถมได้น้อยด้วย <laughs> อันนี้เราย่อยเป็นเหล็ก เฮ้ยเนี่ยผมได้กระจกแล้ว ผมทำกระจกได้แล้ว โลหะเราย่อยเป็นเป็นโลหะไปเลย มีหลายชิ้นมากนะตอนนี้ เฮ้ยโหมันทำของได้หลายอย่างนะเนี่ย เฮ้ยถ้าเราหาแร่เงินได้จะไม่ได้ถังถังสองเลยนะเนี่ย เอาว่า เราทำกระจกได้แล้วเนี่ย เราขาดแบตเตอรี่นะ เพื่อที่จะทำเป็นไอ้นี่นะฮะ ไฟฉาย เราคราฟแบตเตอรี่ไหม ขาดเห็ดอีก มีเห็ดปะวะ เห็ดไม่มี ไม่ได้เก็บเห็ดไว้เลย เวรกรรม โอเค ของก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ มาลงครับผม เรามีเครื่องอันนี้แล้ว โอเค กด F เพื่อดูแมปได้ด้วย แล้วกดขวาคืออะไรวะ มี power ด้วยวะ แสดงว่ามันต้องชาร์จแบตนะเนี่ย งามไส้แล้ว เราต้องใช้พูดไอ้นี่ได้แต่ว่าเราต้องชาร์จแบตอ่ะ โอ้โห เนี่ยสแกน อันนี้น่าจะได้แล้วมั้ง สแกนคงจะเป็นเหล็กอ่ะ ไออันนี้ไม่มีเว้ยชิ้นส่วนนี้ ไม่เคยได้
Thirty seconds.
ออกซิเจนต่ำมากนะตอนนี้ นี่อ่ะ เป็นเศษเหล็กไปนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องไปลุยทำทุกอย่างให้แบบดีขึ้นกว่านี้นะฮะ ตัวละครของเรา แต่ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย อะไรวะ พอโผล่มาข้างบนมีคัตซีนด้วยนะ โอ้โห เล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะ มีนกอะไรไม่รู้บินด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาหาไอ้เจ้าไอ้ข้างบนนะสีเหลืองๆนะที่ยังหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเพื่อนๆนะ แต่ผมจะพยายามหานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาร์กเอาไว้แล้วนะครับ โอเค เราสามารถคราฟของเพิ่มเติมได้นะ แต่ว่าเราจะไว้ก่อนทีหลังนะครับ ตอนนี้เราต้องการของที่จะมาทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ ก็คือ <laughs> แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ